เพิ่นว่าเพิ่นต้มปลา เฮาสิไปดูกันนะคะ สวยมาก สวยแบบราชนิกูล <laughs> ฟีนิกซ์ ดันไม่มีวันตายฟีนิกซ์เสียงอีสานสิเป็นนิรันดร์บ่มีวัน โอ้ย คือแล้วล่ะ <laughs> พ่อใหญ่พอแล้วคือว่าท่านแล้ว ขอบคุณค่ะที่อ่านน่ารักมากๆขอบคุณนะครับแอดมินเป็นกระเทยตี <laughs> ก็ได้เป็นกระเทยครับเป็นไส้แท้ <laughs> โอ้ยมาตัดสิถามไปเนาะ กระเทยแต่ละมันดีพี่น้องมันเป็นตาหาก <laughs> คือแอดมินนี่ หมดแล้วว่า พาล้อหมดแล้วว่าทุกคน นอกนั้นก็จะเป็น พาแวะเวียนไปดูศิลปินดีกว่า รักษาวัฒนธรรมอีสานเอาไว้ สวัสดี200กว่าท่านนะครับ วันนี้เรามี DNA รุ่นใหม่ เป็นฟีนิกซ์ไฟ เป็นแอดมินน้องพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นแอดมินคือเก่าละ1 2 3เราจะมาจอบนะครับเราจะมาจอบนะครับทุกคน1 2 3นี่สวัสดีพระเอกจอเล็กด้วยนะคะ พระเอกจอเล็กแล้วก็พระเอกอาร์มวุฒิพัฒน์นะครับทุกคน ไปหาจอเล็กหน่อยนะเอ้าพี่น้องคือใจตรงกันแท้นั่นเอ้านี่พี่น้องมาไปหาจอเล็กหน่อยว่าสั่น
ผู้ใด
ยางมาพอดีจับ
นางว่าพอดีเลย
ขอฟังเสียงพี่อาร์มพี่อาร์มครับส่งเสียงให้กับ คุ้มวัดหนองใสหน่อยครับพี่อาร์ม ฮะ ก็เสียงใหญ่แท้
พี่อาร์มไม่สบายเด้อ
อ๋อวันนี้พี่อาร์มไม่สบายนะครับหาคนดูแลเนาะทุกคน อยาก มีผู้ใดอยากดูแลพี่อาร์มเป็นพิเศษบ่ครับ พี่อาร์มพนะคืนนี้อากาศเป็นยังไงแอดเป็นยังไงบ้างครับพี่อาร์มพี่อาร์มตอบแฟนคลับหน่อยครับ อากาศเย็นนะพี่น้อง เล่นที่ไหนครับเล่นที่บ้าน
อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ
นี
บ้านหนองเมือ่ช้าง
บ้านนาท้องมาเป็นหรอ
บ้าน บ้านนาทอง ตำบลหนองเรือช้าง
<laughs> เออใช่กาพาอยู่
อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะคะ
มันว่า อ้าวนี่คือปึกตื่นหรือว่าปึกเต็งแด่
ตื่น ตื่นมากกับคิวค่ะเดียวเลย
มันว่า ฮะ
ตื่นมากกับคิวค่ะเดียวเลย
เพราะว่า
ความงาม
ผู้ใดว่างาม
สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่าดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล
เออ
การพนันเล่นไปก็อับจน
เออ
<laughs>
<laughs> คือสอดฟิว คือสอดฟิว
ลืมลืมลืม
เอาทักทายพี่น้องแน่นี่
สวัสดี สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ พาไปเบิ่งนางเอกแม่ว่านะครับนางเอกก็ใส่แล้วเบิ่งด่าหนูคือแปะยิ้มดิ
เอา
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะพี่น้องบึงกาฬมาเด้อ
การเจ้าของ อืม
ดาวันคือลียูมนเนี่ยถ้าหนูมาอยู่ข้างนอกมันจะพูดมากแบบนี้แหละทุกคนต้องกันหนูไว้อยู่ข้างในไม่ให้ใครคุยด้วยเลย
อืม อืม มันบอกคันโคตรเบาน้ำนิดนึงนี่คือ
ไหล
ยาว
ทำไม
ยาวยาวเลยแบบว่าขืนโชว์
แม่ ถ้าหากสวรรค์เธอรับประกันว่ามีชาติหน้า
อ่ะเป็นยัง
เป็นยังยังก่อน
ฮะ
เป็นยังยังก่อน
เป็นยังคือเสียงแหบแสนสนอก
เพราะว่าหนูหีเขียว
ฮะ เพราะว่าเคียวเหรอ
ใช่พี่ยามดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะน่ารักครับ
เดี๋ยวดาหวันดูแลให้ เดี๋ยวดาหวันช่วยดูแลพี่อาร์มไง
ใช่ ดาวหวานเธอมันจวดคนไปเป็นคอนวอยเอ้า
<laughs> ปีนเหล็กไปพูดเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าหนูก็แบกได้นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แบกอะไร
แบกขวด
แบกจากของไปนอน
ขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคน
ไปหาแต่งหน้าพี่น้องให้ดาวันไปแต่งหน้าสะก่อนเพราะสันดาวันก็คือ สิบ่แต่ง <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเริ่มทำการแสดงแล้วนะครับทุกคนเอาพี่น้องฝากมานะครับฝากมาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากบัตรกลุ่มปิดนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเสียงอีสานเป็นกำลังใจให้กับแม่เย็นจักรจันทร์ดาวพายนะครับบัตรกลุ่มปิดเพียงราคา129 บาทนะครับทักมาที่เพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเราจะไปเก็บเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพนะครับทุกคนนี่และกับมื้อนี้ครับเสียงอีสานนะครับทำการแสดงอยู่ที่บ้านนาทองอำเภอดงเจริญนะครับเอ้ยอำเภอพรเจริญ <laughs> อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬพี่น้องนี่มื้อนี้นะครับส้มฟรีซอดแจ้งเลยนะครับมื้อนี้ส้มฟรีสอดแจ้งนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับและการมาพบพ้อกันมื้อหน้านะครับหรือว่ามาพบพ้อกันไล่หน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ